สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการ Thailand Report คนไทยต่างแดนนะครับ ผมดำริศ วิริยกุลนะครับ วันนี้ก็เหลือนั่งจัดรายการอยู่คนเดียวนะครับ วันนี้มาทำมาสัญจรนะครับที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับเพราะเนื่องจากมีภารกิจในการทำรายการ หลายหลากหลายรูปแบบนะครับ วันนี้ก็เลยต้อง นั่งทำหน้าที่คนเดียวนะครับ วันนี้เรามีสาระที่น่าสนใจนะครับ เรื่องแรกนะครับ เริ่มที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนนะครับ คุณโจกิ่งเพชรบุญยงนะครับก็ติดตามคณะนักธุรกิจนักธุรกิจไทยนะครับ ไปพบกับนักธุรกิจญี่ปุ่นในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรไปเยือนญี่ปุ่น แล้วก็พบปะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนญี่ปุ่นนะครับ โดยคุณโจเพิ่งกลับมาเพราะเนื่องจากว่าไปตระเวนถ่ายทำรายการอีกหลายแห่งนะครับ วันนี้มีอะไรน่าสนใจติดตามชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่โรงแรมอิมพีเรียลที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะวันนี้มาร่วมกับคณะท่านคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะวันนี้ก็มีนักธุรกิจมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนนะคะมาร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้และก็ท่านนายกของเมืองไทยนะคะก็ได้มาเป็นประธานเปิดงานแล้วก็กล่าวปาฐกถานะคะซึ่งได้เชิญชวนให้ชาวต่างชาติชาวญี่ปุ่นที่นี่นะคะไปลงทุนที่เมืองไทย
Dollars today, which will help.
กลับมาเรื่องที่สองนะครับ ไปกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ ไปชมคอนเสิร์ตรวมใจศิลปินไทยในนครลอสแองเจลิสช่วยผู้ประสบภัยในประเทศไทยนะครับ ที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ก็ถือว่าประสบประสบความสำเร็จมีผู้ชมอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ คณะศิลปินที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ มีคุณพิมพิมจิตพิมพิมเพนพิมพ์นะครับจิตธรคุณปุษรีเอื้อเฟื้อให้ฮอตเปปเปอร์นะครับ คุณภาวตาดาราเรือง คุณปนัดดาชัยภาค คุณ ชัยไลชัยธา คุณสวรรณีพัฒนะ คุณยุวดีแก้วเกต คุณทิติยานนทบุตร คุณสายันจันทวิบูลย์ คุณกวีทองปีชา และคุณชยาสุริโยนะครับ ส่วนศิลปิน จากประเทศไทยที่เคยมาแสดงสหรัฐแล้วก็มาร่วม แสดงคอนเสิร์ตด้วยคือมีคุณชลินนันทนาคร คุณสวรีภกาพันธ์ คุณศรีสไลสุชาติวุฒิ คุณสุวัชชัยสุทธิมา คุณเจนเจนบุญสูงเนิน คุณเสวตชัยวิทูลเทพ คุณมนตรีศรีอาเทพ คุณณรงค์สุรกุล คุณธรรมรัตน์นาคสุริยะ และคุณจี้สุนทรสุจิตฉันท์รอยัลสไปร์นะครับ โดยมีคุณดำรงพุทธาน คุณเหมียวปวรรัตน์นาคสุริยะมาร่วมเป็นพิธีกรนะครับ ในโอกาสนี้คุณจักรบุญหลง อธิบดีกรมการกงสุล และคุณเจษฎาเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่นครลอสแองเจลิสคนใหม่ก็ไปร่วมมอบดอกไม้ให้กับศิลปินด้วยนะครับ ครับช่วงต่อไปพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับวันนี้จะนำคุณผู้ชมมาสนทนากับคนไทยจากสวิตเซอร์แลนด์ครับคือคุณดวงหทัยสิรินภางกูลเฟรกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณดวงหทัยนะครับหรือคุณอ้อมนะครับครับ
ค่ะ ค่ะดีกว่าค่ะ
คุณอ้อมทำงานอยู่ที่สวิสทำอะไรอยู่ที่นั่นครับผม
ค่ะ ตอนนี้อ้อมก็ทำอยู่ที่แบงก์มอร์แกนสแตนลีย์ซูริกนะคะแผนกเจ้าหน้าที่ด้านฝ่ายบัญชีข้อมูลลูกค้าและกฎหมายค่ะ
ครับผม ครับผมอันนี้คือส่วนของหน้าที่งานประจำแต่ในส่วนของที่ช่วยเหลือชุมชนไทยคุณอ้อมก็ทำเกี่ยวกับกรรมการสมาคมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเอ่ออ้อมเป็นกรรมการฝ่ายหาทุนของสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยนะคะ
ครับผม
ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์
แล้วที่สมาคมนั้นเราวัตถุประสงค์ในการตั้งขึ้นมามีทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ สมาคมของเรานี่ตั้งกันมาแล้ว สิบสาม ปีด้วยกันนะคะ
ครับ
เราสำหรับผู้ที่ก่อตั้งสมาคมมาเนี่ยต้องการที่จะเผยแพร่ข้อมูลกฎหมายที่สำคัญให้กับคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทราบ
ครับผม
เพราะว่าเราถือว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง
อือฮึ
ในการใช้ชีวิตในสวิตเซอร์แลนด์อย่างรู้กฎหมาย
อืมครับผมกิจกรรมของสมาคมครับในรอบปีที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรเพื่อเผยแพร่พวกนี้บ้างครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วกิจกรรมหลักของสมาคมนะคะ เราก็จะมีการออกหนังสือรวงข้าวนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่ให้ข้อมูลเรื่องกฎหมายและสิ่งต่างๆ
อือฮึ
ที่ควรจะทราบสำหรับคนที่จะอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นอกจากนั้นเรายังมีโครงการก็ที่ที่เป็นของงานคือที่ทำทุกปีก็คือหญิงไทยสัญจร
ครับ อ๋อคือไปเต็มที่ต่างๆนะครับผม
นั่นก็คือ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้อยากให้คุณอ้อมครับช่วยฝากไปยังคุณผู้ชมคนไทยที่มีโอกาสได้ชมรายการวันนี้นะครับว่า
ค่ะ
ในฐานะในคนไทยในสวิสหรือว่าแม้แต่ในคณะเป็นกรรมการสมาคมอยากจะฝากข้อคิดหรือว่าอะไรไปยังคุณผู้ชมครับ
ค่ะนะคะสำหรับดิฉันซึ่งอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์มาแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะ ก็มีความหวังและมีความตั้งใจอย่างยิ่งว่าสำหรับท่านที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปโดยเฉพาะในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยควรจะมีการ สร้างความพร้อมให้ตัวเองนะคะ มีการศึกษาหาข้อมูลนะคะ ซึ่งหนังสือรวงข้าวของเราเนี่ยก็จะไปวางตามสถานทูตตามหน่วยงานต่างๆ
ครับ
มีการศึกษาภาษาขึ้นมา แล้วคุณจะใช้ชีวิตในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วครับกับแขกรับเชิญของเรานะครับคือคุณดวงหทัยสิรินภางกูลเฟรกนะครับจากสมาคมหญิงไทยผู้หญิงไทยในสวิตเซอร์แลนด์ขอบพระคุณมากครับพี่อ้อมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บุคคลสำคัญของโลกเคยพูดเอาไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ คำพูดนี้นั้นสำคัญมากทำให้คนเอาไปอ้างอิงกันทั่วโลก ทำให้เรารู้จักใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์พัฒนาสิ่งต่างๆ แต่ต่อมาว่ามันยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่าจินตนาการนั่นก็คือแรงบันดาลใจ จึงอยากจะพูดต่อจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ว่าแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่กว่าความรู้ เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อใครก็ตามได้รับแรงบันดาลใจ เขาคนนั้นสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเองได้ เริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้าของเราในสมัยที่ยังเป็นพระดาบส ครั้งหนึ่งพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นพระทีปังกรพุทธเจ้า พระองค์ก็คิดว่าแหมในอนาคตฉันน่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าบ้าง แล้วก็จึงตั้งปณิธานว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่สุดจากแรงบันดาลใจคราวนั้นล่วงกาลผ่านวันมาเนิ่นนานหลายแสนล้านชาติภพ แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าจริงๆ นี่คือพลังของแรงบันดาลใจ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services.
กระทรวงการต่างประเทศได้รับทราบถึงปัญหาความไม่สะดวกของคนไทยในต่างประเทศ ในการทำบัตรประชาชน ในกรณีบัตรประชาชนหมดอายุชำรุดหรือสูญหาย เนื่องจากต้องเดินทางกลับมายื่นคำร้องต่อเขต หรืออำเภอด้วยตนเองที่ประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศจึงเห็นว่าหากสามารถให้บริการเรื่องบัตรประชาชน แก่คนไทยดังกล่าว โดยให้สามารถยื่นคำร้อง ขอบัตรประชาชน ได้ที่สถานเอกอัครราชทูตหรือสถานกงสุลใหญ่ในต่างประเทศ
กระทรวงต่างประเทศนะครับได้รับทราบจากคนไทยที่มีถิ่นพำนักในต่างประเทศว่าการทำบัตรประชาชนที่ต้องเดินทาง กลับมาดำเนินการที่ประเทศไทยด้วยตนเอง ไม่สะดวก และมีค่าใช้จ่ายสูง ดังนั้นกระทรวงต่างประเทศ ซึ่งให้บริการ ด้านทะเบียนราษฎรและทะเบียน ครอบครัวกับคนไทย ที่มีถิ่นพำนักในต่างประเทศอยู่แล้วสามารถให้บริการจัดทำบัตรประชาชน แทนบัตรเก่าที่หมดอายุหรือชำรุดหรือสูญหายได้ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับประชาชนคนไทยในต่างประเทศ กระทรวงต่างประเทศและกระทรวงมหาดไทย จึงได้ร่วมมือ กันศึกษา หาแนวทางระเบียบปฏิบัติและกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง จนกระทั่งการดำเนินการในเรื่องนี้สามารถสำเร็จลุล่วงได้ การลงนามในบันทึกข้อตกลงดังกล่าวในวันนี้นะครับ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือ และการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ อย่างดียิ่ง ระหว่างสองกระทรวงคือกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงมหาดไทย โดยคำนึงถึงประโยชน์ที่ประชาชนคนไทย จะได้รับ เป็นที่ตั้ง ตามนโยบายการทูตเพื่อประชาชนที่รัฐบาลได้แถลงไว้กับรัฐสภา ในลำดับต่อไปนะครับเมื่อกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว จะมีผลตามกฎหมายที่สถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลใหญ่ ไทยทุกแห่งทั่วโลก จะให้บริการแก่ประชาชนคนไทย ที่มีถิ่นพำนักในต่างประเทศได้ โดยสามารถรับคำร้องถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือ และผลิตบัตรประจำตัวประชาชน ตามระบบและมาตรฐานที่กระทรวงมหาดไทยดำเนินการในประเทศไทย อย่างไรก็ดีนะครับสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลใหญ่จะให้บริการเฉพาะ การออกบัตรประชาชนใหม่แทนบัตรเก่าที่หมดอายุ หรือกรณีชำรุดหรือสูญหายเท่านั้นในระยะต้นนะครับ ทั้งนี้การออกบัตรประจำตัวประชาชนเป็นครั้งแรกกฎหมายยังไม่ กฎหมายยังกำหนดให้ดำเนินการได้เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น สำหรับบัตรใหม่นะครับ ระยะเวลาในการดำเนินการกระทรวงต่างประเทศได้เตรียมความพร้อม สำหรับดำเนินการในเรื่องนี้โดยคำนึงถึงความหนาแน่น ของชุมชนไทยในต่างประเทศเป็นเกณฑ์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือนับตั้งแต่วันนี้จนถึง เดือนกันยา สองห้าห้าห้า โครงการนำร่อง ห้า แห่งด้วยกันนะครับ จะประกอบไปด้วยสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส และสถานกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์ก ทั้งสองแห่งนี้คือสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมัน และมีสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย ไทเปประเทศไต้หวัน และมีสถานกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย สำหรับปีงบประมาณ สองห้าห้าหก โครงการระยะที่สอง จะดำเนินการ สิบหก แห่ง สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการระยะที่สาม จะครอบคลุมทุกประเทศที่มีสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะครับ วันนี้ปฏิทินแรกไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ขอเชิญศิษยานุศิษย์ ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พระครูไกรสอนวิราช อดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารกรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับ ในโอกาสครบรอบ ห้า ปีแห่งการมรณภาพในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะเริ่มเคาน์ดาวน์งาน Thai New Year สองพันสิบสอง สงกรานต์ Festival ครั้งที่สิบ ครั้งที่ แปด นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้โดยปิดถนนฮอลลีวูดนครลอสแอนเจลิส นครลอสแอนเจลิสนะครับ ยาว สาม กิโล เพื่อจัดงานศิลปะวัฒนธรรมไทย จำหน่ายอาหารไทย แล้วก็สินค้าไทยนะครับ และมีการแสดงอีกมากมาย สนับสนุนโดยสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส สภากรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ก็เตรียมตัวไปเที่ยวกันได้นะครับ ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับ ส่งมาได้ที่ทาง ไทย โอเวอร์ซี วัน แอท จีเมล ดอท คอม และติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ Thailand Report นะครับ แล้วนอกจากนี้ยังชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี นะครับ เครือข่ายเจริญเคเบิลทีวี ซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยทั่วโลกนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน